สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารนะคะ วันนี้เซลเอ็มพาชมรถ 4 Wheel ค่ะ คันนี้เป็น Toyota Hilux Revo 4 ประตู 4 Wheel เครื่อง 2.8 สีบรอนซ์นะคะ 2.8 สีบรอนซ์เกียร์ธรรมดาค่ะ 2.8G ขับ 4 ค่ะ มีรอยเยอะนิดนึงนะคะ แต่รอยเล็กๆน้อยๆค่ะ เก็บเคลมเก็บงานให้ค่ะ ด้านซ้าย มีรอยนิดนึงนะคะ ฝาถังเป็นสติกเกอร์อันนี้ขัด ออกให้นะคะ ชายบันได นี่เก็บงานให้ค่ะ ภายนอกถือว่าโอเครอยเล็กๆน้อยๆค่ะ รถใช้งานนะคะ ไม่มีสนิมค่ะ ยางค่ะ เป็นของดันลอป สัปดาห์ที่ 20 ปี 2024 ค่ะ ยางเป็น 265/65 นะคะ แม็ก 17 นิ้ว 6 รูค่ะ เรา ดูฝาท้ายกันนะคะ เอ็มเช็คแล้วคันนี้ฝาท้ายเดิมหน้าเดิมค่ะ ไปค่ะ เราไปชมกันภายในนะคะ ตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องอยู่ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 167,794 กิโลเมตรค่ะ หน้าจอเป็นระบบทัชสกรีนมี navigator นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ AUX ได้เลยวิทยุตรงนี้ แอร์แบบอัตโนมัตินะคะ เกียร์ธรรมดารุ่นนี้แบบ 6 สปีด ก็มีโหมดนี้นะคะ 4 Wheel เขา ขับ 2 ขับ 4 เบาะหนังนะคะ เบาะเป็นเบาะหนัง สีดำค่ะ เบาะไฟฟ้า ฝั่งคนขับเป็นเบาะไฟฟ้าเบาะคนขับเป็นไฟฟ้านะคะ น็อตฝั่งขวาค่ะ นี่เจ้าหน้าที่เราเขียนว่ารอยบุบนิดเดียวค่ะ รอยลักยิ้มนิดเดียว ตรงประตูหลังขวานะคะ ด้านหลังค่ะ นี่แอร์หลังนะคะ ค่อนข้างกริบเลยคันนี้ เราไปเปิด เครื่องดูกัน ดูฝากันค่ะ โอเค มาแล้วค่ะ ฝาเดิมนะคะ ฝาเดิม น็อตค่ะ โอเคค่ะ แก้มขวา คานขวาค่ะ เดิมนะคะ คานหน้าเดิม LR มาร์กเดิมนะคะ จุดเดิม เพจค่ะ เดิม โอเค คันนี้ราคา 687,000 บาทค่ะ 687,000 บาท มาก่อนเป็นเจ้าของก่อนนะคะ เหลือน้อยแล้วนะคะ โฟร์วิลเข้ามาประมาณ 40 คัน สำหรับลูกค้าสนใจนะคะ ดูรถได้ที่ RDD Car Center สาขาเทพารักษ์ สมุทรปราการค่ะ วันนี้คันนี้เซเอ็มมาที่ สาขาเทพารักษ์ค่ะ ลูกค้าชมรถได้ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ป้ายภาษีต่อแล้วหมดมีนา 69 ค่ะ สำหรับลูกค้าซื้อเงินสดรวม VAT แล้วนะคะ 687,000 บาทค่ะ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะ เรามีไฟแนนซ์ชั้นนำรองรับนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นตอนนี้ 2.79% ค่ะสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ แต่ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้า ประมาณนี้นะคะ หากลูกค้าสนใจชมรถกันก่อนได้ค่ะ วันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเซลเอ็มพาชมรถตู้นะคะ เป็นรถตู้หน้ายาว วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ